วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันเสาร์ที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ ทีมงานวิเคราะห์ฟุตบอลยูฟ่าขอเล็งเน้นๆไปที่ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษระหว่างทีมเงินถุงเงินถังสิงโตเนื้อเมืองครามเชลซีทีมอันดับที่ สี่ เปิดสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์รอรับการมาเยือนของทีมหนีตกชั้นเจ้าสัวน้อยฟูแล่มโดยทั้งสองทีมจะลงสนามพบกันในช่วงดึกของวันเสาร์ที่ หนึ่ง พฤษภาคมเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ ทางฝั่งสิงโตน้ำเงินครามเชลซีนำทัพโดยโทมัสทูเคิลเทรนเนอร์ชาวเยอรมันผลงานเกมลีกนัดที่แล้วบุกไปทุบขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดทีมร่วมกรุงด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ คว้า สาม คะแนนสำคัญรวมของเก่าเป็น ห้าสิบแปด คะแนนรั้งอันดับที่ สี่ ต่อไปโดยตามหลังทีมอันดับที่ สาม เลสเตอร์ซิตี้อยู่ สี่ คะแนนผลงานล่าสุดเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบรองชนะเลิศบุกไปเก็บ away goal เสมอกับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดหนึ่งประตูต่อหนึ่งในส่วนสถิติการเล่นในบ้านอยู่อันดับที่ ห้า แข่ง สิบหก นัดชนะ เจ็ด นัดเสมอ หก นัดและแพ้ สาม นัดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทางด้านสภาพความพร้อมของนักเตะก่อนลงสนามจะขาดมาเตโอโควาซิชเช่นเคย ทางฝั่งทีมเยือนเจ้าสัวน้อยฟูแล่มโดยการคุมทัพของสกอตต์ปาร์เกอร์เกมนัดที่แล้วเกือบคว้าชัยโดนเจ้าถิ่นไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลไล่เจ้าวินาทีสุดท้ายเสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง ได้คะแนนกลับบ้านเพียงแต้มเดียวตอนนี้มี ยี่สิบเจ็ด คะแนนจาก สามสิบสาม นัดที่ลงสนามอยู่โซนตกชั้นอันดับที่ สิบแปด ของตารางตามหลังไบรตันทีมอันดับที่ สิบเจ็ดถึงเจ็ด คะแนนด้วยกันต้องลุ้นกันเหนื่อยในทุกโปรแกรม ส่วนสถิติการออกไปเยือนย่ำแย่อย่างหนักแข่ง สิบหก นัดชนะ สาม นัดเสมอ แปด นัดและแพ้ ห้า นัดด้วยกันทางด้านสภาพความพร้อมของนักเตะก่อนลงสนามจะขาดทอมแคนนี่เทเลนส์คอนโกโล เคนนี่เตเต้และมาเล็กโลดัก ทัศนวิเคราะห์คู่นี้เชลซีช่วงนี้เจอโปรแกรมหนักหน่วงพอสมควรแต่เนื่องจากตำแหน่งแข้งตัวรุกมีให้เหลือกินเหลือใช้จึงปรับเปลี่ยนขุมกำลังได้ตามสภาพความฟิตส่วนแบ็คทั้งสองข้างเกมนี้อาจจะเปลี่ยนก็เป็นได้เกมรับไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงขันกันแน่นขึ้นแถมเกมนี้ได้เล่นในบ้านน่าจะเน้นรุกเป็นระบบเน้นการต่อบอลถ่ายบอลเช่นเคยปัญหาเดียวคือกองหน้าอย่างแวนเนอร์และอับราฮัมฟอร์มฝืดเหลือเกินโดยเฉพาะแวนเนอร์เรียกว่าหัวเทาเลยทีเดียวความมั่นใจไม่มีเลยตรงนี้จึงเป็นปัญหาแต่คาดว่าเกมนี้พวกเขาน่าจะเอาอยู่มาต่อกันที่ฟูแล่มทีมร่วมเมืองไม่มีอะไรนอกจากจะคว้าคะแนนกลับบ้านให้ได้ไม่อย่างนั้นอาจโดนทิ้งห่างไปอีกโปรแกรมเหลือเพียงแค่หกนัดเท่านั้นคาดว่านักเตะน่าจะวิ่งกันลืมตายพยายามบุกสู้ให้ได้มากที่สุดและคงไม่เอาแต่ตั้งรับเพราะมีแต่เสียกับเสียแต่ด้วยขุมกำลังที่ด้อยกว่าทำให้เกมนี้พวกเขาตกเป็นรองอย่างไม่ต้องสงสัยแต่ทีเด็ดทีมหนีตกชั้นมันยากจะคาดเดาว่าเกมนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นอย่างไรก็ตามสถิติการเจอกันของทั้งคู่ในห้านัดหลังสุดเชลซีสามารถชนะไปได้ทั้งหมด สำหรับราคาคู่นี้อิงจากเว็บยูฟ่าเบ็ดได้เปิดราคามาที่เชลซีเจ้าบ้านต่อหนึ่งลูกหมายความว่าเจ้าถิ่นต้องยิงถึงสองประตูเพื่อกินเต็ม มองจากราคาแล้วแน่นอนว่าโอกาสที่เชลซีจะชนะมีสูง เพราะเหนือกว่าทุกทาง ทว่าเชลซีดันมีเกมสำคัญในกลางสัปดาห์หน้าในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่จะเปิดบ้านรอเรอัลมาดริดทำให้เกมนี้น่าจะ rotation นักเตะพอสมควร เพราะในลีกไม่มีทางแซงคว้าแชมป์ได้อยู่แล้ว ถ้วยหูใหญ่จึงต้องเน้นเป็นพิเศษ ส่วนฝั่งฟูแล่มก็คงไม่ยอมแพ้ง่ายๆ หลายเกมที่ผ่านมาพวกเขาเล่นได้ดี แต่ปัญหาคือตอนบุกแล้วทำอะไรไม่ได้พอโดนสวนกลับเปิดพื้นที่ว่างอย่างมาก ให้คู่แข่งทำประตู ซึ่งเกมนี้อาจจะเป็นแบบนั้น เพราะเจ้าบ้านน่าจะออมแรงไว้จัดการในจังหวะนี้ ทว่าสิ่งสำคัญคือกองหน้าของเจ้าบ้าน ช่วงนี้เท้าบอด แต่ราคาที่สูงแบบนี้ทีมงานวิเคราะห์บอลยูฟาฟันธงเลยว่าให้ลองฟูแล่มเสียดีกว่า เพราะพวกเขาไม่น่าจะเสียประตูมากกว่า สอง ลูก และน่าจะทำประตูได้ เพราะกำลังหนีตกชั้น เผลอๆอาจมีเกมพลิก เพราะอย่างที่บอกเชลซีโฟกัสบิ๊กเอียมากกว่าบอลลีก